นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นรหัสที่ชื่อว่า ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง นะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในแพ็กเกจของเราอะค่ะ มันจะมีหม้อน้ำมาให้อยู่แล้ว หม้อน้ำก็ วิธีการใส่ก็จะแตกต่างจากแบบปกตินะคะ ให้เอียงเข้าไป แล้วก็กดปิดแค่นี้เลยค่ะ สีขาว โอเค หลังจากนั้นนะคะ มันจะใส่เป็นตัวฟิลเตอร์นะคะเข้าไป ท่อสั้นนะคะ ท่อยาวค่ะ วันนี้มินจะใส่กับตัวเป็น Nioflo นะคะ Nioflo มันจะมีข้อต่อที่ไว้ใส่สำหรับ Nioflo ด้วยแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปก่อน อันนี้จะเป็น Nioflo แล้วก็จะมีข้อต่อที่เข้ามากับสายนะคะ ให้เอาข้อต่อนี้ออก ใส่เข้าไปค่ะ เตรียมไว้ก่อนนะ ต่อไปจะเป็นผงนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะคะ ว่าให้เข้าทางด้านไหน ตัดเอาหน่อยพี่ตั๊ก โอเคค่ะ เข้าได้แล้วค่ะ ตรงสีขาวนะคะ ต่อข้างหลังนี่เลย ตัวนี้นะคะ ต่อตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้ร้อยสายเพื่อความเรียบร้อย ตรงนี้ค่ะ มันจะมีวาล์วสำหรับที่เราใส่ตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ